ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ Mommy Tee News นะคะมาตอบปัญหาคาใจสำหรับหลายๆคนที่ยังกักกักอยู่เอ๊ะฉีดวัคซีนเขาให้ลงทะเบียนแล้วฉันจะฉีดดีไหมทำไมได้ยินข่าวว่าคนนั้นเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้นะคะจริงๆข่าวเนี่ยบางทีเราก็ต้องแบบพิจารณานิดนึงนะคะบางทีมันก็มีทั้งข่าวจริงและข่าวไม่จริงเนาะวันนี้นะคะคุณหมอยงนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาเนี่ยท่านจะมาบอกเราเลยว่ากลุ่มไหนบ้างที่ยังไม่ควรฉีดวัคซีนแล้วคนที่กินกาแฟเนี่ย จะยังฉีดวัคซีนได้ไหมโรคอะไรต้องห้ามนะคะเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันให้จบในคลิปนี้เลยนะคะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณนะคะหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์นะคะท่านได้โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวของท่านนะคะระบุว่าโควิด -19 วัคซีนข้อห้ามหรือใครไม่ควรรับเรามาดูกันเลยนะคะมีคำถามมามากมาย สำหรับข้อห้ามสำหรับผู้ที่ไม่ควรรับวัคซีน 1 ค่ะผู้ที่รับวัคซีนแล้วเกิดแพ้วัคซีนอย่างรุนแรงถึงขั้นช็อกนะคะวัคซีนนี้เป็นวัคซีนใหม่ถ้าให้เข็มแรกก็คงไม่มีใครรู้ทุกคนจึงไม่อยู่ในข้อนี้แต่ถ้าให้เข็มแรกแล้วแพ้รุนแรงเข็ม2ให้ไม่ได้แน่นอนนะคะต้องเปลี่ยนชนิดวัคซีนผู้ที่รู้ว่าแพ้ส่วนประกอบในวัคซีนก็ไม่สมควรให้ ในทางปฏิบัติก็คงเป็นการยากพอสมควรที่แพ้ส่วนผสมในวัคซีนนะคะวัคซีนทั้งหลายขณะนี้ไม่มียาปฏิชีวนะไม่มีส่วนผสมของไข่ดังนั้นผู้ที่แพ้ยาอาหาร หรือภูมิแพ้ต่างๆไม่ได้เป็นข้อห้ามแต่อย่างใดแต่ผู้ที่เคยแพ้อย่างรุนแรงหลังฉีดก็เฝ้าดูอาการอาจจะนานกว่าคนธรรมดาสักหน่อยก็ได้ กรณีที่2ค่ะผู้ที่เจ็บป่วยมีไข้หรือเป็นโรคปัจจุบันที่ต้องการการรักษาผู้ป่วยวิกฤตผู้ป่วยที่อยู่ในระยะสุดท้ายของโรคและผู้ป่วยที่รักษาโดยเฉพาะนอนในโรงพยาบาลก็ให้เลื่อนไปก่อนจนกว่าทุกอย่างอยู่ในสภาพคงที่แล้วและกลับบ้านถึงฉีดนะคะ ดังนั้นผู้ที่มีโรคประจำตัวและดูแลรักษาอยู่ในภาวะคงที่ก็คือไม่ได้เป็นขั้นวิกฤตอะไรนะอย่างเช่นเบาหวานความดันอะไรอย่างนี้นะคะ ถึงเราจะยังกินยาเป็นประจำแต่เราก็ยังสามารถให้วัคซีนได้นะคะเช่นเดียวกับการให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ถ้าทุกปีเราสามารถให้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้เราก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรเลยเพราะฉะนั้นนะคะคนที่มีโรคประจำตัวก็อย่าไปกังวลค่ะถ้าคุณไม่ได้เป็นแบบถึงขั้นวิกฤตต้องเข้านอนรักษาพยาบาลอาการโคม่านะคะคุณยังอยู่บ้านได้คุณยังกินยาได้ตามปกตินั่นแสดงว่าคุณก็ยังเป็นคนที่สามารถฉีดวัคซีนได้นะคะ เบาหวานความดันก็สามารถฉีดวัคซีนได้ถ้ารักษาและดูแลอยู่ตลอดเวลายกเว้นเสียแต่ว่าความดันที่ไม่สามารถควบคุมได้ค่ะหรือเบาหวานที่ยังควบคุมไม่ได้มีน้ำตาลสูงมากขนาดมีอาการที่ต้องรักษาในโรงพยาบาลเลยนะคะอันนี้ก็คือต้องเลื่อนไปก่อนก็คือคนที่ความดันสูงมากๆแกว่งมากๆหรือน้ำตาลสูงจนต้องรักษาในโรงพยาบาลอันนี้ก็อย่าเพิ่งฉีดนะคะ ส่วนคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคพันธุกรรมเช่นพวกกลุ่มโรคทาลัสซีเมียนะคะอันนี้ก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามสามารถฉีดได้นะคะ ยาที่รับประทานเป็นประจำก็ให้คงรับประทานยานั้นเหมือนปกติไม่ได้มีความจำเป็นต้องงดยาก่อนฉีดวัคซีน การกินยากดภูมิต้านทานก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามนะคะแต่ให้รู้ว่าถ้าฉีดวัคซีนภูมิต้านทานจะขึ้นได้ไม่ดีถ้าจะหยุดยาควรปรึกษาแพทย์เพราะในบางครั้งถ้าหยุดยาแล้วโรคกำเริบก็ไม่ควรหยุดฉีดไปดีกว่าไม่ฉีดถึงแม้ภูมิจะต่ำก็สามารถไปฉีดเพิ่มทีหลังได้วัคซีนที่ฉีดทุกตัวเป็นเชื้อตายหรือแบ่งตัวไม่ได้อยู่แล้ว ผู้ป่วย HIV ก็สามารถฉีดได้ยกเว้นเสียแต่ว่ากำลังมีอาการหรือ CD4 น้อยกว่า 200 ก็ควรจะรักษาเสียก่อน ผู้ที่กินยาละลายลิ่มเลือดก็ให้กินต่อไปนะคะแต่หลังฉีดวัคซีนต้องกดรอยฉีดให้นาน 5-10 นาทีเพื่อป้องกันเลือดออกง่าย ส่วนคอกาแฟนะที่ถามกันมาเยอะแยะเลยนะคะว่าทานกาแฟอยู่เป็นประจำทุกวันก็ทานไปได้ค่ะถ้าใครทานนานๆครั้งก็ไม่ควรทานกาแฟวันที่ฉีดวัคซีนนะหรือใครไม่ทานก็ไม่ควรทานวันฉีดวัคซีนเพราะมันจะทำให้หัวใจเต้นเร็วและบีบเส้นเลือดความดันจะขึ้นสูงได้ส่วนคนที่ทานเป็นประจำร่างกายปรับตัวได้อยู่แล้วถ้าหยุดทานกาแฟจะรู้สึกหงุดหงิดและปวดหัวเอาได้ง่ายๆก็ไม่ได้มีข้อบ่งชี้ว่าผู้ที่ทานกาแฟเป็นประจำก็ต้องหยุดกาแฟอันนี้คือไม่จำเป็นนะคะส่วนผู้ที่ทานยาบีบเส้นเลือดเช่นยารักษาปวดไมเกรนนะคะ ถ้าหยุดได้ก็ควรจะต้องหยุดค่ะถ้าปวดหัว วันนั้นและหยุดไม่ได้ก็ควรจะเลื่อนวันฉีดออกไป ในวันที่ฉีดวัคซีนนะคะไม่ให้ร่างกายขาดน้ำรับประทานอาหารได้เต็มที่แบบปกติแต่ก็ไม่ต้องถึงกับกินน้ำหลายๆลิตรอย่างที่มีการพูดกันให้มั่นใจว่าร่างกายเราไม่ได้ขาดน้ำถ้าอย่างที่ส่งต่อการให้กินวันละ 5-6 ลิตรไม่แน่ใจว่าสถานที่ฉีดจะมีห้องน้ำให้เข้าเพียงพอหรือไม่ก็ดูแล้วกันว่า ถ้าสถานที่ไม่มีที่ปรับอากาศอากาศร้อนก็ทานน้ำให้มากถ้าอยู่ในห้องแอร์เย็นน้ำก็แล้วกันแค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ การเตรียมตัวฉีดวัคซีนก็เหมือนอย่างที่เราไปฉีดวัคซีนกันทุกปีพักผ่อนให้เพียงพอไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นผ่อนคลายเพราะสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้หลายคนเดินเข้ามาก็เกิดความกลัววัดความดันก็พุ่งสูงกันหมดหลังฉีดก็มีการเป็นลมได้เหมือนกันนะคะ ชีวิตทุกคนต้องเดินหน้าการฉีดวัคซีนก็ให้คิดว่าเหมือนอยู่ในภาวะปกติที่เราให้วัคซีนกันในชีวิตประจำวันแล้วทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนี่คือนะคะสิ่งที่คุณหมอยงนะคะท่านได้กล่าวไว้นะคะใน Facebook ของท่านค่ะขอบคุณเนื้อหาข่าวนะคะที่มีประโยชน์อย่างนี้นะคะจาก Facebook ของท่านด้วยค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ